โอมคันลุกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุน
บีมทำการบ้านแต่เขาทำได้แค่นี้ อันนี้ตัวอย่าง อันนี้เมื่อวาน อันนี้เขาทำเอง โอเคครับ ดีครับ เนี่ยบีม แต่ตรงโคนหางไหลอ่ะ ขอให้มันอ้วนๆหน่อยได้ไหมเหมือนต้นไม้อ่ะ
เอ็มสี่แตกไม่ใช่เหรอสี่แตกเหรอ
โอเคครับมาบีมมา บีมดูนี่
โยน
น้องไม่สบายหรือเปล่าโอ้เอ้ยบีม
น้องมันแค่
นี่บีมเอาพอ
น้อง มัน
เริ่มดูเริ่ม เนี่ยคราวนี้เครื่องมืออ่ะ เราไม่ต้องเครื่องมือก็ได้ เรามาบีบกลมๆ แล้วก็ทำเป็นหยดน้ำใช่ไหม แล้วก็เอียงหน่อยนึง ก็เป็นหางไหลก็เป็นแข้งสิงแล้ว โอเคไหมแล้วก็แปะ ง่ายไหม คราวนี้ง่ายเลย ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือมันก็จะคม แต่ถ้าเกิดเราใช้มือมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคไหมมันขาดความคม โอเคไหม นี่บีมเป็นไง หางไหลเป็นไงนี่ ดูเป็นไง เอ้ยบีมดูแข้งสิงเป็นไง แป๊บนึงครับ
ดูสวยว่าแต่มันไม่คม
โอ้ยตัวเล็กแป๊บนึง นี่บีม พออย่างนี้บีมก็ลูบให้มันเข้ากัน โอเคไหมลูบให้มันเข้ากัน คราวนี้ทำให้เสร็จแล้ว ใช้มือ
งานวันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ครับทำคราวนี้ให้เสร็จก่อนทำแข้งสิงต่อไปให้เสร็จแล้ว
งานวันนี้คืออะไร
แบบอยู่ไหนแบบตัวอย่างแบบไหนตัวอย่างไหน วันนี้เราจะทำให้มันละเอียดขึ้น โอเคไหม
กนกสามตัวเหรอ
อาจจะทำให้เป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้โอเคไหมเอาบีใส่นี้ให้เสร็จกันบ้านให้เสร็จแล้วครูจะสอนแล้ว ครูก็จะแนะไป ก็สอนอยู่ <laughs> พูดไม่ถูกแล้วครู ทำไปบีม เอาต่อไปเร็วต่อแข้งสิงไปแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวของพี่บีมขอดู บีมแล้วบีม ใส่แข้งสิงไปให้เสร็จแล้วเรียกครู เราได้ทำ หลักๆกัน ครับให้เขาทำกันบ้านให้เสร็จ
ตัว
ตอนนี้มาสอนแล้วครับเอาบีมครูสองนิ้วกับครูหน่อย
เอ้ ย เว้นครูนะน่ะ
อ้าวครูสองนิ้วกับครูหน่อย ครูขอแว่นหน่อยครับโอ้น่าขอแว่นหน่อยครับขอแว่นหน่อยครับ โอ้น่ารักจังเลย ไปอาบน้ำค่ะไปอาบน้ำถ่ายรูปสิด้วยเอาบีมแล้วรีบใส่ข้างสิง
น้องสีแตกด้วยนะแม่คุณรู้ไหม
โอเคครับ ครับ ทำกันบ้านเสร็จแล้วครับแล้วผมก็เลยให้เป็นแบบฝึกเลยประกอบให้ได้กระหนกอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอนี่เลยบีมทำได้ข้างๆเลยถนัดไหมข้างๆหรือเอาแผ่นนี้ เอาแผ่นนี้อันนี้จะได้เลื่อนได้ไหม ครับเอาวันนี้นะของวันนี้นะ แล้วบีมอยากให้ละเอียดพอบีมประกอบเป็นแล้วบีมก็ไปต่อเป็นกระหนก3ตัวโอเคไหมมันก็จะอลังการอย่างนี้โอเคไหม ทำกระหนกตัวเดียวได้แล้วมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยเลยคราวนี้มันจะอลังการอยู่ที่เราแล้วโอเคเอาตีมือเอาพลังไป สู้ๆหนึ่งต้องทำไงตัวอะไร
ตัวเหงา
ตัวอะไร ต่อไป แต่ไส้ในทำเถาแล้วก็หยดน้ำมาต่อกันง่ายใช่ไหมข้างในอ่ะไส้ใน สู้ๆตัวเหงา
นี่ไงบินทำเข่าไปแล้ว
ไม่ใช่ครับเราต้องต่อตัวเดิมก่อนทำแบบเมื่อวานก่อนบีมเร็วต่อพื้นแล้ว นี่โครงตัวเหงาก็อยู่เนี่ยเนี่ย
บีมไม่เอาบีจะเอาตัวเล็ก
โอเคครับ โอ้โหทำเองเลย ไม่โค้งไม่สวยเลยนี่ของการไม่ฝึก ด้านนี้ เอาตัวเล็กใช่ไหม ครูโรงเรียนเปิดครูไม่อยู่แล้วนะ บีมต้องทำเองแล้วนะ
เป็น
เอา สู้ๆบีม บีม ตัวเล็กอย่างนี้ทำสัก10ตัวดีไหมเนี่ย ทำให้ได้ตัวหนึ่งก่อนเร็วเร็วเร็วเอาสู้แล้วบีม
เฮ้ย ใหญ่คนขึ้นมานิดนึง
ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่ง
แบบนี้แหละพอดีเลย
สู้ๆบีม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เร็ว เดี๋ยวมาดูกระหนกบีมกันนะถ้าเกิดเขามีเวลาจะให้ต่อเป็นกระหนก3ตัวเลย โอเคเดี๋ยวครูช่วยครูอยู่ข้างผมพอให้นิดให้หน่อยมองหน้าเลย <laughs> เหมือนว่าจะโดนเสียเปรียบอะไรเนี่ยทำมากไปเสียเปรียบยิ่งทำมากยิ่งเก่งโอเคไหมบีม
แต่ก็จะยิ่งเหมือนกัน
บีมรีบแปะๆเลยแล้วโค้งไงมันไม่น่าช้า เดี๋ยวเรามาตัดมารูปไปทีหลัง แล้วบอกให้คุณแม่ซื้อเครื่องมือปั้นด้วยนะบีม ได้ไปใช้เรียนก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเขาเริ่มแล้ว นี่สุดท้ายแล้วครับเอากระหนกที่เขาเรียนมาทำเป็นกระหนก3ตัวแล้วครับ เอาเร็วเร็วเร็วต่อแข้งสิงเร็ว นี่ดูแบบเยอะๆนะ อย่ามาใส่ไส้ในนะบีม
โอเค
สู้ๆแล้ว
การบ้านยากไหม
อะไรครับ
การบ้าน
เนี่ยค่อยๆต่อเป็นอย่างนี้ไปคิดว่ามันเป็นจิ๊กซอว์
ยาก
อย่าคิดเยอะต่อทีละช่องบีม
คุณครูครับ
ครับ
ที่บิมรู้นะ
ครับ
ดินน้ำมันจะพอหรือเปล่า
เดี๋ยวเราซื้อใหม่นะนี่รูปมันเข้ากันเนี่ยรูปให้มันเป็นเนื้อเดียวกันบีมรูปมันเป็นเนื้อเดียวกันตรงเนี้ย ปลายแหลมพุ่งมาหาหางไหลนะ
โอเค
เอาทำไส้ในทำไส้ในเร็วทำตรงนี้ปล่อยตรงนี้มันเล็กจัดเนี่ยกระหนกตัวนี้มันเล็กจัดทำไส้ในตัวบนกับตัวล่างโอเคไหมแล้วก็จบเลยครูปล่อยวิ่งหนีกลับบ้าน
ตรงนี้
เฮ้ย ยังเหลือเวลาอีก25 นาที
สวย
เดี๋ยวสอนทำกาบตรงนี้มันจะได้จบ เล็กเล็กกว่านี้อีกเอาเล็กกว่านี้อีกบีม วิเคราะห์ด้วยกระหนกขนาดเนี้ยเถามันใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะพออะไรใส่ ต้องเล็กต้องเล็กต้องเล็กเรียวๆหน่อยเล็กเรียวๆเลย เนี่ยดูของครูครูยังเล็กเลยเห็นไหมเห็นเถาครูนะ สู้ๆบีม
ที่เล็กขนาดนี้เลยใช่ไหม
เล็กกว่านั้นอีกนี่เล็ก
เอาจริงดิ
วิเคราะห์ <laughs> เขายังเด็กอยู่ครับป.1นี่บีมดูเนี่ยให้มันสวยๆเท่าๆกันเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยประมาณเนี้ยบีม
เอาแบบนี้เลยเหรอ
นี่ประมาณนี้เลย
แบบ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเอาโค้งสวยๆนะโค้งสวยๆ ครับเดี๋ยวมาดูไส้ไดบีกัน <laughs> จะเสร็จแล้วก็หนก3ตัว ของเด็กป.1ครับน้องบีม
กลับมัน
งอสวยๆนี่แค่ตรงนี้บีมแค่ตรงนี้พอแค่ตรงนี้พอ
บูบู
เอาดินสอนี่มาดันๆให้สวยๆ ดินสอมาดัน เอาดินสอดัน
กาบมันทำยังไงอะ
ใส่ตรงนี้ก่อนใส่เถาก่อนใส่เถาก่อน ใช้ดินสอเกลี่ยๆดันๆให้สวยๆโค้งๆ เหมือนหมดพลัง มีหมดพลังเนี่ย โอ้โห
อยากรู้แต่ก็ทำให้สวย
ผมเชื่อของมันเล็กครับ เอาบีมทำหยดน้ำข้างในเร็ว
ทำหยุดนะ
ทำหยดน้ำข้างใน
โอเค
เนี่ยแล้วเราใช้เครื่องมือเนี่ยมาเกลี่ยๆด้วยโอ้ เอาเครื่องมือแต่งไหม
ไป
รูปให้มันเป็นสวยๆอย่างครู หัดใช้หน้าเครื่องมือดูใช้ปลายแหลมนี่ไหมถ้าเกิดมันเล็กอ่ะใช้ปลายแหลมนี่ไหม ให้มันแหลมให้มันเล็กที่สุดอ่ะใช่ไหม ดูนี่ เล็กมันเล็กไปอ่ะ ถ้าเกิดเราปั้นใหญ่ๆก็ได้โอเคไหม เอาเร็ว
แม่ถ้าจะมันเล็กกว่า
เอาเล็กกว่านั้นอีกเอาเล็กกว่านั้นอีกเอาเล็กกว่านั้นอีก
แล้วเม็ดกลมมันจะเล็กขนาดไหนล่ะ
เดี๋ยวแบบเยอะ เล็กเอาวงกลม เถาเนี่ยอย่าเอาทับใหม่เลย ดูเละแล้ว เอาใหญ่กว่านั้นอีกเล็กก็เล็กเกิน เอาเถาทำเถาหน่อยเถาใส่อีกครั้งหนึ่งจบเลย เรามาเก็บรายละเอียดกัน มาเร็ว ทำเถาทำเถาทำเถา
ทำเขา
ทำเถาแล้ว ครับ <laughs> กระดกสามตัวครับ ให้ขอหัดประกอบครับ
เฮ้
ทำเถาเถาหายเลยเถาจมเลยเนี่ยเอาใหม่เอาทับใหม่เอาทับใหม่ เอาเร็ว เดี๋ยวมาดู
ทำไมต้องทำใหม่ด้วยอ่ะให้
งานสรุป กระหนกสามตัวบีมไงครับ เวลายังเหลืออยู่ผมก็เลยให้ทำกาบเลย แปะแปะแปะให้บางๆแปะแปะเยอะเดี๋ยวเรามาตัดทีหลังก็ได้แปะแปะให้เป็นโครงกัน เดี๋ยวมาดูกาบบีมนะอันนี้กระดกสามตัวเสร็จแล้วครับ ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้นเส้น นี่ครับนี่นะครับทำไว้ช่องนี้โอเคไหม ครับโอ้ร้องไห้ทำไมคะ ไปกินนมค่ะกินนมพี่บีมเรียนอยู่ค่ะเอาบีมเร็วเดี๋ยวมาดูกาบบีมกันนะ อันนี้เชี่ยวคือหยดน้ำ นะมันเอียงไม่เท่ากันไม่ปล่อยไม่ปล่อยเอาใหม่ ต้องให้มันเท่ากันเอียงห่างเท่ากัน ดูอย่างนี้ให้ได้อย่างนี้ ให้มันเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย ขนาดไม่ได้ให้เกาแค่นี้ให้แค่แปะนะให้แปะมันก็ต้องแบบเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มันเรียบร้อย ไหน ให้มันเรียบร้อยเรียงเป็นเรียบร้อย
แล้วจะให้มันเรียบเป็นไงอ่ะ
ดูครูนี่ ครูแปะเนี่ยอีกการหนึ่งครูใช้มือซ้ายเนี่ยมือซ้ายปั้นเนี่ย นี่ดู เห็นไหมแม้แต่เราไม่ใช่เครื่องมือก็แปะเห็นไหมมันห่างเท่าๆกันใช่ไหม ไม่ใช่แบบบีมกดปุ๊บบีมไม่ได้วิเคราะห์เลยว่ามันห่างเท่ากันไหมมันสมดุลกันไหมมันต้องให้สมดุลกันด้วยให้มันสมดุลกัน ให้มันห่างเท่ากัน อย่ากดเยอะ อย่ากดแค่เบาๆแล้วเราก็มือเกี่ยให้มันห่างเท่าๆกัน บีมโอเคไหม มันห่างเท่ากันไม่ใช่แบบกดไปไม่ลืมหูลืมตามันก็เละดิครับบีม โอเค เอาพอใจกับงานตัวเองไหม เอาใครหัวหน้าห้อง ทำไงครับ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครูขอบคุณครับคุณครู
เรียนต่ออีก10 ชั่วโมงโอ้โหเล่นโอ้เล่น สตาร์ทเลย โอเคเดี๋ยวครูขอถ่ายรูปหน่อยนี่กนกเขา อันนี้การบ้านเขาบังคับให้ทำให้เสร็จเพราะการบ้านไม่เสร็จเลยช่วงหลังเนี่ยกนกวันนี้เขา นะครับกนก3 ตัว
จะเริ่ม
แล้ว ถ้าเราทำกอไก่ทำกันบ้านได้เราก็จะทำได้อันนี้กันบ้านของเราผมก็มาจากกนกตัวเดียวมาต่อกันเป็นกนก3 ตัว
ซาเล
อันนี้วันแรกๆที่เรียนวาดกัน <laughs> นี่บีม ว่างๆทำไปเลยนะอย่างเงี้ยทำไปเลยต่อไปเหมือนต่อจิ๊กซอว์โอเคไหม เนี่ยไม่ยากบีมมันก็มาจากกนกตัวเดียวนี่แหละโอเคไหมบีม โอเคครับขอจบการสอนครับงานบีมครับ
โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุน